นั้นเธอก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยซื้อก็ สามพันสองร้อย วอน เธอเห็นนาฬิกาเรือนเก่าในมือของเขา นางเอกยิ่งไม่มั่นใจกว่า เธอวิ่งกลับบ้านแล้วล็อกกุญแจสามอัน ในเวลานี้ตำรวจโตเข้ามา เขาตื่นเต้นบอกนางเอกอยู่บ้านอย่าออกไปไหน คนหยาบคายถูกฆ่าตาย ฆาตกรเป็นคนอื่น นางเอกถึงกับอึ้ง ทันใดนั้นเธอก็เห็นชามโจ๊กปรากฏขึ้น มีคนเคยมา เธอเปิดกล้อง เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เข้าอยู่ใต้เตียง เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง นางเอกไม่เหลือเรี่ยวแรง ข้างหลังเธอคือฆาตกรโรคจิตที่โอบกอดเธอ มือของเธอมีเข็มติดอยู่ และบนหัวของเธอมีขวดยา นางเอกตัวสั่นด้วยความกลัว ผู้ชายเอามือลูบหัวเธอเหมือนของเล่น จู่ๆนางเอกก็กัดหูผู้ชาย เธอหยิบปั๊มยาสลบขึ้นมาแล้วจิ้มไปที่แขนของเขา แล้วก็เดินโซเซออกไป แต่ฆาตกรจับนางเอกอย่างรวดเร็ว เขาหยิบขวานขึ้นมาเตรียมตัดมือนางเอก แต่น่าเสียดายที่สองคนติดอยู่ใต้ตู้ ในช่วงเวลาสำคัญ นางเอกผลักฆาตกรออก ฆาตกรโดนประตูตอกหัวตาย จากนั้นนางเอกถูกตัดสินเอปผูอูบริสุทธิ์โดยการป้องกันที่ถูกต้องตามกฎหมาย เธอยังคงใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว แต่ไม่มีพวกวิปริตตามเธออีกแล้ว แต่ในใจเธอกลับรู้สึกกังวล นานๆทีจะมองใต้เตียง เพื่อดูว่ามีใครซ่อนอยู่นั่นไหม